โอ้สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัววันนี้มาสอนทำแหนมผัดไข่ครับ ท่านกำลังมีปัญหากับการกินอาหาร ไม่รู้จะกินเมนูอะไรอยู่ใช่ไหมครับ มาทางนี้เลย เชฟจอมจะมาแก้ปัญหาให้อ๋อ บัดซบจริงๆเลย ขั้นแรกเรามาเริ่มต้นเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับอ้าวหอมใหญ่เนี่ยเราก็มาหั่นหั่นหั่นซอยซอยซอยนะครับ เออขนาดตามความชอบเลย แต่ต้องเท่าๆกันนะ มันจะได้สวยด้วยอ้าวแล้วก็ต้นหอม สามต้นนะครับ ใหญ่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ตามด้วยมะเขือเทศอีกหนึ่งลูกนะครับ หั่นเท่าๆกัน นั่นแหละครับ หั่นหัวออกด้วย ใช่เลยครับอ่าซอยพริกกัน ผมใช้พริกประมาณ สี่ห้า เม็ดนะครับ พริกแดงจินดาธรรมดานี่เลยนะครับ กระเทียมเราก็มาบุบๆสับๆ ผมใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับ จุบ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  เอาซอยหยาบๆอย่างนี้เลยครับ อ่าพระเอกของเรา แหนมผมใช้แหนมสามดุ้นนะครับ นำมาออกมาแล้วก็ขยำขยำ ขยำอย่างเงี้ยมันจะอร่อยและน่ากินกว่าหั่นเป็นท่อนๆนะครับ อ่า ขยำเสร็จแล้ว เตาะไข่กันเลยครับ ผมใช้ไข่สามฟองนะครับ ไข่ไก่ครับ เตาะดูก่อนจะได้รู้ว่าเน่าหรือไม่เน่าอ่าเติมน้ำมันเล็กน้อย เอาไข่ลงไปผัดเลยครับ ขั้นตอนนี้ ผัดไม่ต้องให้สุกมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาลงมาผัดอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน ผมจะผัดแล้วก็พักไว้ก่อนครับ เนี่ยครับ อ่า ตักพักไว้ก่อนเลย ขั้นตอนต่อไปเอากระเทียมใส่ต่อเลยครับ ใส่น้ำมันอีกเล็กน้อย กระเทียมสับของเราก็ลงไป กระทะไม่ต้องล้างครับ ตามต่อไปเลย ผัดเหลืองได้ที่ก็เอาหอมใหญ่ใส่ลงไปผัดต่อครับ ผัดหอมใหญ่ให้สุกครับ สีเขาก็จะออกใสๆนะครับ สังเกตได้ง่ายๆ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ใส่แหนมลงไปเลยครับ พระเอกของเราในวันนี้ ผัดให้สุกครับ ใช้ไฟกลางนะครับเพื่อนๆ อ่ามะเขือเทศตามเลยครับ พริกตาม แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงรสชาติกันแล้วครับ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา คนอร์นะครับ แล้วก็น้ำตาล ปรุงเท่านี้เองนะครับ ผัดต่อเลย ใกล้เสร็จแล้วครับ อีกนิดเดียวเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยครับ แล้วก็ผัดต่ออีกเล็กน้อย คราวนี้ก็ ถึงขั้นตอนใส่ผักโรยครับ ต้นหอมของเราลงไปผัดต่ออีกเล็กน้อยครับ เท่านี้เองนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ น่ากินอีกแล้ว ว้าว ทำง่ายๆครับ ไปทำกันดูครับ